รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลิเกคือการแสดงพื้นบ้านของทางภาคกลางที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน และเมื่อพูดถึงลิเกเราก็จะนึกถึงเครื่องแต่งกายอันแพรวๆเสียงหวานไพเราะและท่ารำอ่อนช้อยของนักแสดง ลุยสยามวันนี้เราจะตามติดครูเกรกฝรั่งหัวใจไทยไปชมการแสดงลิเกแบบสดๆหน้าเวทีเป็นครั้งแรกในชีวิตกับตอนเสน่ห์ลิเกมรดกวัฒนธรรมคู่สังคมไทย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลุยสยาม Teacher Greg นั่นเองนะครับ ในรายการลุยสยาม Teacher Greg ได้มีโอกาสไปชมการแสดงไทย ก็จะมีหมอลำมโนราลำตัด แต่จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยดูในทีวี แล้วจะเรียกว่าลิเกนะครับ แล้วตอนนั้นรู้สึกว่า เอ๊ะมันแปลกดีนะครับพระเอกแต่งหน้าเข้มนะฮะหล่อและใส่ชุดหรูนะฮะแต่ไม่มีโอกาสไปชมจริงสดเลยนะครับ แล้ววันนี้ เอาเป็นว่า ขอสักครั้งหนึ่งนะครับ จะชมลิเกสดๆ จริง ๆ ครับ
และก่อนที่เราจะตามครูแกรกไปเรียนรู้เรื่องราวของลิเก เราไปทำความรู้จักกับวิวัฒนาการความเป็นมาของลิเกกันครับ เริ่มต้นตั้งแต่ยุคลิเกสูตรแขก ที่ชาวมุสลิมเดินทางเข้ามาตั้งรกรากในกรุงเทพ มาถึงยุคลิเกออกภาษา จนพัฒนาเป็นลิเกทรงเครื่องที่มีกระบวนท่ารำและการร้องแบบเพลงไทยเดิม ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของการแสดงลิเกในยุคปัจจุบัน และถึงแม้ว่าวันนี้ด้วยกระแสวัฒนธรรมบันเทิงจากต่างชาติ เข้ามามีอิทธิพลทำให้จำนวนคณะลิเก และการชมลิเกได้รับความนิยมลดน้อยลงในช่วงเวลาหนึ่ง หากแต่ปัจจุบันก็ยังมีกลุ่มคณะลิเกรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อย ที่ตั้งใจอยากอนุรักษ์ศิลปะการแสดงพื้นบ้านของไทยนี้ไว้ทำให้การแสดงลิเกกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง ซึ่งก็ได้มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เข้ากับยุคสมัย อย่างการเพิ่มความตระการตาด้วยเครื่องแต่งกายที่หรูหราอลังการ ออกแบบเวทีแสงสีเสียงอย่างเต็มรูปแบบ ปรับเปลี่ยนเนื้อหาและภาษาให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น นั่นจึงทำให้ลิเกที่นอกจากจะได้รับความนิยมในกลุ่มแม่ยกแล้ว เด็กๆและคนรุ่นใหม่ก็หันมาสนใจชมการแสดงลิเกมากขึ้นครับ
และคณะลิเกที่ครูเกรกจะได้ชมแบบติดขอบเวทีในวันนี้ก็คือคณะพรเทพพรทวี เป็นคณะลิเกที่มีชื่อเสียงจากหลากหลายเวที และเคยได้รับรางวัลพระเอกลิเกยอดเยี่ยมในเวทีประกวดลิเกทองคำ นำโดยครูพรเทพผู้เชี่ยวชาญในศิลปะการร่ายรำการร้องลิเกแบบสนุกครบรสมากว่า สามสิบ ปีครับ
อาฮะถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ Teacher Greg และทีมงานลุยสยามมาถึงพรเทพพรทวี ซึ่งเป็นคณะลิเกดังมากนะครับที่จังหวัดสิงห์บุรี จะฝึกด้วย ต้องแสดงด้วยเหรอ มันมันยากหรือเปล่า ยากกว่ามโนราหรือหมอลำ
ใช่
ผมไม่แน่ใจนะครับมันผมเป็นเป็นคนหนึ่งแบบลองไม่เป็นเต้นไม่เก่งนะครับ
พระเอกเขาจะมีแม่ยก มี เอฟ ซี ด้วยนะ
อ๋อมี เอฟ ซี โอ้อยากมีแฟนเยอะๆสู้ต้องลองนะครับไม่ว่าจะยากแค่ไหนนะครับผมจะจะพยายามเป็นพระเอกลิเกครับผม
เอาฟาดเร็วๆเข้าเดี๋ยวได้เสร็จเออ เดี๋ยวสายแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรกันเลย เอาหวัดดีลูกหวัดดีลูกหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับโอ
สวัสดีครับผมคุณครู ใช่
้
คุณครูพรเทพใช่ไหมครับ
โอ้ใช่ใช่ครับลิเกพรเทพทวี
เยี่ยม มันมาถูกนะครับ
<laughs> ดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเกรกนะครับ
ดีครับ อ๋อคุณคุณเกรก
ครับผมก็เป็น้
โอ ยินดีด้วยครับ
ครูด้วยนะครับสอนภาษา
สอนภาษาด้วยเนาะ
ครับผมแต่ได้ยินว่าครูพรเทพเป็นเป็นคุณครูที่สอนลิเกใช่ไหมครับ
โอ้ เป็นครูสอนลิเกครับ
โอ้ดีมากอยากลองด้วยนะครับ
เป็น ฮะ
ครับ
เป็นครูสอนภาษาอยากจะมาลอง
<laughs> ครับจะเปลี่ยนอาชีพนะครับ
อยากจะเปลี่ยนอาชีพมาเล่นลิเก
ครับต้องลองเพราะว่าเคยเคยดูในทีวีนะครับแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันแปลกดีที่ที่บ้านผมไม่เคยมีการแสดงอย่างนี้
อ๋อ ลิเกมัน มันเป็นศิลปะพื้นบ้านมาแต่โบราณโบราณแล้วถ้าสนใจ
ครับ
คุณเก๊กอยากจะชมอยากจะดูว่ามันเป็นยังไงก็
โอ้ขอขอมากกว่านี้อยากฝึกด้วยได้ไหมครับ
โอ้ถ้าฝึกด้วยถ้าฝึกจะเป็นเลยมันใช้เวลานานต้องมีความรักจริงอะไรเงี้ยแต่แต่ว่าอยากจะลองว่าเออศิลปะของเขาเป็นยังไงศิลปะของไทยเป็นยังไงแล้วก็ได้ไม่มีปัญหาครับ
อ๋อ ครับ ครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับเอาอย่างนี้นะครับจะให้คุณครูเล่าเรื่องนะครับประวัติมีความหมายอะไรบ้างอยากรู้ลึกนะครับ
อ่าฮะ โหประวัติลิเกคุณเกล็กมันยาวเหลือเกินมาตั้งแต่โบราณโบราณเนื้อถ้าหากว่าจะคุยประวัติเรื่องลิเกเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกันในบ้านดีกว่า
ครับ อ่า
เนาะ มาเลยในบ้านนี่ในบ้านนี่ลูกลกหน่อยนะลูกนะ
อ่าเย็นสบาย
ลกหน่อยลกหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกตินะครับ ดูดูบ้านผมโอ้โหมากกว่านี้ เอ๊ะใครเอ่ยนะครับในในรูปในภาพ
อ๋อครูเองครูเองจริงครับ
จริงเหรอ เอ๊ะตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณสามสิบแปด
แล้วตอนนี้สี่สิบห้าใช่ไหมครับ
ตอนนี้ห้าสิบสี่แล้ว
ห้าสิบสี่สลับกันแล้วการแสดงลิเกมันมันมาจากไหนส่วนมากนะฝรั่งจะดูในทีวีแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะแปลกดีแต่ไม่รู้ประวัติมัน
อือฮึ ประวัติลิเกมันมายาวลูกมันมาจากนู้นมาจากพวกแถวเมืองเมืองแขกอะไรนึงที่มันเป็นภาษาสวดจากที่เขามาจากแขก
อ๋อ ใช่ได้ได้ยินว่าลิเกมาจากภาษามาลายูหรือภาษาอาหรับ
ใช่ใช่ใช่ภาษาสวดเขามาสวดในในวังนู้น
ลิเกนั้นมีความเป็นมายาวนานนับร้อยปีแล้วล่ะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อชาวมาลายูเข้ามาอยู่ในเมืองไทย ได้สวดถวายตัวในงานบำเพ็ญพระราชกุศล คำว่าลิเกจึงเพี้ยนมาจากดิเก ในภาษามาลายู ซึ่งแปลว่าการขับร้องลำนำต่างๆ นั่นเองครับ
ทำไมถึงชอบลิเก
มันเป็นพื้นเพของศิลปินพื้นบ้านพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเป็นลิเกมาแล้วมาสืบทอดจากเราที่สืบทอดมาจากเราคือเราไม่มี ไม่มีเงินทองที่จะเรียนนะนะเป็นคนยากคนจนนะอะไรก็ไม่เคยมีเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่เป็นลิเกก็ต้องตามไป
ครับ แล้วถ้าผมอยากฝึกลิเกจริงๆนะครับต้องเริ่มยังไงอาจารย์
ถ้าอยากฝึกลิเกจริงๆนะ
ครับ
เดี๋ยวไปหาครูก่อนนะไปหา
ได้ ไปแสดงความเคารพก่อนครับ
ให้ ให้ท่านผู้อาวุโสท่านจับข้อมือให้เขาเรียกจับข้อมือนะเป็นการที่เราเอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอให้เขามอบความเป็น
ครับผม
สิริมงคลให้กับเราจะได้ฝึกไปไปกันไปไป
ครับ ไป
ครับ
คุณครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณครูดอกรักอมรรัตน์
ครับ
ครับท่านเป็นลิเกเก่าเป็นเมื่อก่อนคณะฉันมีชื่อเสียงโด่งดังมาก
อ๋อ
ตอนนี้ท่านปลดเกษียณและอายุมากแล้วท่านไม่ได้แสดงแล้วก็มาเป็นผู้ดูแลลูกหลานนะคอยให้บทคอยเขียนอะไรต่ออะไรให้ข้อคิดข้อคำอะไรเงี้ยลูก
และพิธีการไหว้ครูภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า teacher ceremony teacher ceremony ครับ
ไปจับข้อมือเขาให้
ถ้าเราตั้งใจนะ
อ่าฮะ
ทุกอย่างสำเร็จ
อือ
ผลความสำเร็จเนี่ยอยู่กับเรา
อ่าฮะ
เรามานะมากขนาดไหนความสำเร็จมากก็ขนาดนั้นเนี่ยมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เวลาต้องโหดัดต้องให้นี่เลยเนี่ย
โอ้โห ขนาดนี้เหรอสุดยอดดูดู Teacher Greg นะครับ
ใช่ แล้วเมื่อก่อนนี่ ดัดถึงต้องต้องถึงข้อมือเลยนะ
แค่นี้นะครับ
อ่าฮะ
ลุยสยาม ลุยสยาม
ครับเชิญครับเชิญ
อ่าลูกศิษย์ฝึกอยู่นะฮะ
แล้ว หยุดก่อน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  มานี่มานี่มามามานี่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  วันนี้มีสมาชิกใหม่ นะ มันสมาชิกใหม่ที่ เขาแม้จะเป็นต่างชาติก็ยังให้ความสำคัญกับศิลปะพื้นบ้านของเรานะแล้วเขาก็อยากที่จะ ฝึกลิเกด้วย อาจจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนี่คุณคุณเกรซ
สวัสดีครับผม
คุณเกรซนะ
สวัสดีครับ
อ่าฮะ นี่ก็
ครับ
นี่เหมือนเราเป็นลูกศิษย์ร่วมสำนักกันแล้วนะลูกนะ
อ๋อครับผม
อันนี้ นี่พระเอกวิกรพรทวีดาวร้ายก็ได้เป็นได้ทุกตัวการแสดงนะอันนี้ก็นักแสดงของเราอีกคนหนึ่งนะลูกนะที่มีความเชี่ยวชาญในด้านตัวกองตัวตลกอะไรนู้นอันนั้นวากองวันพรทวีนะลูกนะอันนี้นางเอกอ่าศิล
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วะนันท์ ไวยขนอง
การแสดงลิเกเป็นละครที่ผสมผสานระหว่างการพูด การร้อง การรำ และการแสดง โดยมีวงปี่พาทย์ซึ่งถือเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงลิเกมาตั้งแต่โบราณ บรรเลงเพลงประกอบ ส่วนใหญ่ใช้วงปี่พาทย์เครื่องห้า แน่นอนว่าองค์ประกอบหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย คือตัวแสดงครับ โดยจะแบ่งหน้าที่กันตามเพศ รูปร่าง และความชำนาญ หากใครหน้าตาดีเสียงดีมีไหวพริบก็จะได้รับบทพระเอกนางเอก ส่วนตัวโกงต้องเสียงดัง ฟังชัด ทันคน คล่องแคล่วว่องไว และแน่นอนว่าถ้ามีอารมณ์ขันก็จะได้รับบทตัวตลก นอกจากนั้นก็ยังมีตัวละครที่รับบทนางอิจฉาด้วยครับ
นี่คือจุดศูนย์รวมที่เราจะมาฝึกกันตรงนี้นะฝึกอีไหนไม่ถูกครูเขาก็จะจะบอกให้ว่านี่
ครับ โอ้ย มีไม้ตีด้วย
อันไหนไม่ ใครร้องไม่ดีใครรำไม่ดีตามบทอะไรก็ตัวโกงเอาตัวโกงร้องไง
สิบนิ้วคำนาบกราบคุณนะคุณนายออกแล้วดาวร้ายเรื่อง โอแม่บุญเรือ เนื้อเรื่องธัญญาเพิ่งเคืองข่มขีมาชมดาวร้ายที่มีหลายฟีลลิ่งนี่แหละลิเก สิงห์บุร
อืมี ดาวร้าย ฟีลิ่ง ลิเกแห่งเมืองสิงห์บุรีนะอันนี้คือดาวร้ายอันนั้นพระเอกของเราก็พระเอกของเราหน้าตา
ครับ
พระเอกก็ต้องหาหน้าตา น่ารักแต่แต่แต่สู้เกรซไม่ได้นะ
โอ้พอดูด้วยนะฮะ เหรอ
เกรซต้องฝึกนะให้เป็นเป็นพระเอกแทนเดี๋ยวจะถึงเวลาฝึกตอนนี้ให้ไปพักไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
เอาละคุณผู้ชมดูดีนะครับ Teacher Greg เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะฮะ หล่อขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ ดูดีอาจารย์เก่งมาก เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหจะได้คุณก้านเข้าท่า
ครับ
ไหนเนี่ยดูมือก่อนมือก่อนวงก่อนวงก่อนเอา
อ่าดูมือก่อนนะครับ
เอามือวงวงเอายกวงมาก่อนวงนะวงนั้นเนี่ยนะ
ครับประมาณ
ประมาณ มองสังเกตปลายนิ้ว อยู่ห่างตานะ
ครับ
สังเกตปลายนิ้วอยู่ห่างตานะ อ่าฮะความจริงแล้วพื้นฐานมันต้องต้องมา เราจะต้องมาเนี่ยพื้นฐานของลิเกนะคือควงเนี่ยควงมือเนี่ยเนี่ย ไปแต่ข้อมือนะแขนก็เฉยๆนะ
จะสลับไปสลับมา
ใช่ใช่คุณนี้นะ จำได้ไหมลูกพอได้ไหม
โอ้จำไม่ค่อยได้เลยครับต้องฝึกมากกว่านี้นะครับ
จำไม่ค่อยได้ เอาทางนั้นก่อน
ครับผม
นุก
ครับ
ช่วยฝึกมือฐานออก
ได้เลยแล้วคุณครูถ้ามีอะไรผิดตีเลยนะครับ
ตีได้เลยนะ
ตีก้อนไม่ใช่ผมนะ
และท่าทางการรำพื้นฐานของลิเกนั้นนอกจากจะต้องฝึกการจีบมือแล้วก็จะต้องเรียนรู้ท่าทางการวางขาตั้งวงแบบตัวพระและฝึกการซอยเท้าพร้อมกับการซอยมือในลักษณะท่าทางการร่ายรำที่แตกต่างกันไปครับ
หัดซอยมือซอยเท้าเสร็จแล้วก็ต้องมาลำแม่บท เมื่อเอ่ย เมื่อ นั้น ชมเจ้า ไกลทอง ผู้พงสาง สมสูง อยู่ด้วย วิมาลา แสนปลีดาเบิกบาน สำราญใจ อันนี้อันนี้นี่เป็นแม่บทใช่ไหม
ครับ
เมื่อเอ่ยเมื่อนั้นนะ
ใช้แต่มือตอนนั้น
เหมือนเหมือนบอกจะไปนะ
คำว่าไร่รำภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า dance performance dance performance เอาละคุณผู้ชมนะฮะเมื่อกี้ที่แกลองลำนะครับ ว้าวมันยากนิดนึงนะครับเราดูหน้า ร้อน แต่ใจสู้นะครับยังไม่หมดนะครับต้องฝึกกันร้องด้วยครับผมใช่ไหมครับคุณครู
ใช่ใช่ใช่ฝึกลำไปแล้วเอาเดี๋ยวมาหาวิธีร้องบ้างจะได้เข้าใจในการร้องนะ
อ่า แล้วแล้วเวลาลองนะครับมีมี เอกลักษณ์อะไรบ้างครับ
การร้องนี่มันมีนาสิกมีลูกคอมีการทอดเสียงต่ำเสียงสูงอะไรต่ออะไรเนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้โหเล่นเสียงด้วยนะครับ
วันนี้จะร้อง ให้ฟัง มาชมพระเอกฝรั่ง เอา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 คำแรกเอาคำแรกอ่ะกราบพี่น้อง ยืนนั่ง เอาเกล็กแล้ว
กราบพี่น้อง
<laughs>
ยืน
พี่
ยืนนะพี่น้องพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องอ่า
พี่น้อง
กราบพี่น้อ
กราบพี่น้อง
ง พี่น้อ
ยืน
ง
น้อง
<laughs>
ใช้ได้ไหม
ได้ได้
โอ้โห ไม่รู้ตัวเองนะ <laughs> ใช้ได้ กราบพี่น้อง
ยืนนั่ง
ยืนนั่ง
มาดูฝรั่ง
มาดู ฝรั่ง
ร้องลิเก
ร้องลิเก
ให้ท่านสวนเสง สุขสม
อะไรนะครับ
ให้ท่านสวนเส สุขสม
หายทาน
สวนเส
สวนเส
สุขสม
สุขสม เอคุณครูครับเมื่อกี้ได้ยินคำว่าสวนเส
มันต้อง
คืออะไรครับ
อืมให้ท่านสุขสันต์สวนเสสวนเสนี่คือความสนุกสนานหัวเราะอะไร
ขอฝาเลย
อ๋อหัวเราะ
ประเภทนี้หัวเราะหัวเราะนะฮะ
อ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า laughing นะครับมีตัว G กับตัว H มาผสมกันแต่ไม่ได้อ่านว่า lag ลอนะฮะ G กับ H ก็เป็นตัว F นะครับก็กลายเป็น laughing laughing คือหัวเราะอย่างนี้ นั่นแหละ laughing วู้ฮู้
กลับมาในช่วงนี้ครูพรเทพก็ได้มอบหมายให้พี่กรณ์มาเป็นผู้ช่วยสอนติวเข้มการรำและร้องลิเกให้กับครูเกรกซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ได้แยกออกมาซ้อมร้องเพลงกันข้างนอกครับ
อ้าวลองลอง
กราบพี่น้องยืนนั่ง
แต่แต่เวลาร้องจริงอย่าลืมทำท่าทางนะครับ
ครับ
กราบพี่น้องยืนนั่ง
ครับ นั่ง มาฟังฝรั่งฟังฝรั่ง
มาฟัง ฝรั่งร้องลิเก
ลิเก
ใช่ไหม
ครับต้องมีท่าด้วย
ใช่
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหา อยากให้
อยากให
้
นี่คือกรที่เราต้องร้องที่ครูจดให้
ครับ
อย่างเป็นคนที่ร้องแล้วชำนาญอย่างเนี้ยเรามองเห็นเนี่ยต้นมะพร้าวนะมองเห็น ลูกมะพร้าว
มองเห็น
ตัวเราไม่มองวันนี้ อยากจะลอง มะพร้าว
และลักษณะกลอนลิเกจะมีสองแบบ คือกลอนเดี่ยวและกลอนคู่ครับ กลอนเดี่ยวจะเป็นบรรทัดเดียวสั้นๆ แต่จะร้องกับปี่พาทย์ได้ยาก ส่วนกลอนคู่จะยาวแต่ร้องง่ายกว่า มีสองบรรทัดสี่วรรค ซึ่งในแต่ละวรรคก็จะมีคำกลอนอยู่ห้าคำครับ
อย่างสำคัญที่สุดหนึ่งที่เราจะทำความเข้าใจคือ
ครับ
วันนี้เราจะเล่นเรื่องอะไร วันนี้เรารับบทเป็นอะไร อย่างเราเป็นพระเอกอกหักเราก็ต้องร้องก่อนเนี่ย
ต้องใส่เสียงแบบเศร้าใช่ไหมครับ
ถูกต้องพระเอกอกหักเหมือนอย่าง ถ้ารักนางเอกแล้วอกต้องหักต่อไป ผมจะรัก
สุดยอด
คนดู
ดูดูหน้าพี่กรณ์ด้วยนะครับ <laughs> ทำหน้าด้วย
เหมือนแบบว่าเราเราเราต้องต้องทำบทให้แตก
เสียใจ และการเข้าถึงอารมณ์ตัวละคร ภาษาอังกฤษใช้คำว่า keeping character keeping character ครับผม
เอาอย่างนี้ โชว์ครูไปก่อนเลยวันนี้
โชว์เลย
เดี๋ยวลองร้องกันละนาดไปก่อนเลย
ครับผม
โชว์ให้ครูดูเลยว่าเราไปซ้อมมาขนาดไหน
กราบ
ร้องร้องให้จบวรรคเลย
อ๋อ อ๋อ กราบพี่น้องยืนนั่ง มาฟังฝรั่ง ร้องลิเก
ฟังก่อน
โอเค กราบพี่น้อง ยืนนั่ง
เด็ก
ได้โปรดจงแข็งใจชม
แต่นะ
อ๋อ ต้องจับจังหวะด้วยครับ
มันจะเป็นห้องถูกต้อง เป็นไงบ้างครับครู
อ่า ก็ดีดีนะไปไปซ้อมกันมาดีพอเข้าจังหวะจะโขนเนี่ยนะ
อ่า ก็โอเคต้องจับจังหวะด้วยนะครับ
อ่าใช่จับจังหวะด้วยลูก
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝึกอีกนะครับ
ครับผม
ให้มัน perfect นะครับ
ใช่ใช่ใช่ก็คอยดูเลยนะเดี๋ยว
ครับ ครับ
โอ้โหพี่กรณ์
คืนนี้จะได้แสดงกัน
สบายแล้วนะครับ เป็นครูที่ดี ในอนาคตใครจะรู้นะฮะ
โอ้โหขอบคุณครับ
เป็นเป็นหัวหน้าเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
และตอนนี้เราอยู่กันที่วัดประชารังสรรค์จังหวัดนนทบุรี เพื่อชมครูเกรกขึ้นแสดงลิเกบนเวทีใหญ่ กับคณะลิเกชื่อดัง
คณะพรเทพพรทวี
ตอนนี้นะครับ Teacher Greg อยู่ด้านหลังเวทีนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ ดูดีนะครับบทเพลงมันยาวๆสำหรับผมนะครับ คิดว่าจำได้นะครับ แต่พอขึ้นบนเวทีจะสตันหรือเปล่านะครับ ต้องดูนะฮะ
เมื่อตอนกลางวันยังไม่มีนางเอกตัวจริงตอนนี้มีแล้ว
ใช่ <laughs> ก็มีอยู่แล้ว
และเราจะได้รู้แล้วว่าเราจะเข้านางยังไง
ดูดูมือ Teacher Greg นะครับ <laughs> เริ่มสั่นเลย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาโอเค
ไป
อ่าหนูอายแต้วอาย อ้าว ประคองมองนาง เราต้องมองนาง ยิ้มหน่อยหวานหวานๆเออ
แล้วมือนี้
หวานหวานๆหน่อยหวานหวานๆอ่ะยิ้มหวานหวานๆหน่อย ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
แล้วด้านหลังเวทีนะครับจะเรียกว่า backstage นะฮะ เพราะว่า back คือหลังนะฮะ ก็เป็น backstage backstage นั่นแหละ
และตอนนี้เหล่านักแสดงของคณะลิเก พรเทพพรทวี ก็ทยอยกันมาเตรียมแต่งหน้ากันที่หลังเวที เช่นเดียวกับครูเกรก พระเอกลิเกหน้าใหม่ของคณะนี้ครับ
โอ้โห ตอนนี้นะครับ ครูเกรกเตรียมตัวนะครับ ชุดก็พร้อม เดี๋ยวผมก็ฝึกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะตามคุณครู ไปลิเกจริง ๆ นะครับ ตอนนี้ตื่นเต้นมากนะครับ พอเห็นหลาย ๆ คนมารวมกันนะครับ ไม่น่าเชื่อมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะฮะ สุดยอด
และฝรั่งรักศิลป์ไทยครับ นายเกรซพิธีกรลุยสยาม จากช่อง ที เอ็น เอ็น หมายเลข สิบหก วันนี้มาร่วมทำการแสดงกับพรเทพพรทวีด้วยนะฮะ
กราบพี่น้องยืนนั่ง มาฟังฝรั่งร้องลิเก ได้โปรดจงแข่งใจชม
ขอเสียงตบมือให้ฝรั่งหน่อยครับผม
ขอบคุณครับผม
นี่มาจากประเทศอะไรจ้าน้อง
เป็นเป็นคนอเมริกาครับผม
สีเหลือง
Yellow
ว้าว
ได้ เขาเก่งเขาเก่ง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมะม่วง
Mango
โอ้
ได้ได้ได้
นาฬิกา
ไซโก้
โอ้รู้จักเก่งจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝรั่งเอาจริงเว้ยพวกเราเฮ้ย
ถ้ามันตาย โอ้โห คุณครูวันนี้สนุกมากนะครับพอเห็นแสดงแบบจริง
สนุกครับ
ๆ นะครับ
ตื่นเต้น
ไม่น่าเชื่อมันแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ
อืม
แต่รู้สึกว่าเป็นเกียรติจริง ๆ นะครับ ให้ชาวต่างชาติมาร่วมการแสดง
อืม อ่าฮะ
แล้วในอนาคตอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นสำหรับลิเกครับผม
ก็ดีใจดีใจขนาดลูกศิษย์เป็นต่างชาติก็ยังใส่ใจในการแสดงศิลปะพื้นบ้านของลิเกไทยนะแล้วก็อยากจะฝากกับผลงานของศิลปินพื้นบ้านไว้ให้กับ ประชาชนพี่น้องที่รบรักที่ได้ชมได้อะไรกันเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์ไว้
เราวันนี้นะครับ โอ้โห ความรู้สึกคือตื่นเต้นมากนะครับ พอออกบนเวทีนะครับ จะมีไฟแรง จะมีคุณผู้ชมเยอะมากเต็มวัดเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ Teacher Greg รู้สึกว่าการแสดงไทย พอมีมากกว่าการเต้นหรือการร้องนะครับ มาผสมหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็มีความสุข ตลกสนุกดีนะครับ ต้องต้องชมด้วยตาตัวเองครับ
แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยาม และติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการแล้วพบกันนะครับ